ผมนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ นะครับข้างหน้าโอเคไหมครับข้างหน้าโอเคไหมครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวก็ไปที่เมียผมครับ นะครับ เมียผมแตกมากเลยครับแม่ผมนึกว่าโอ้โห ซื้อมาตั้งหลายตังค์ ถ้าเสียอย่างนี้ไม่ไหวนะครับนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับขออนุญาตร้องเพลงชาติไว้ก่อนนะครับ
นักร้องเพิ่มอีกหน่อย
ขอมอบเพลงนี้ให้กับ
น่าจะทันแล้วนะ
ตากนะครับ ร้องเพลงนี้ครับ เมืองตาก แผ่นดินเลยครับแผ่นดินเลยครับ โอเคครับเมืองตากแผ่นดินทองครับ คนไหนร้องได้ช่วยร้องนะครับ โอ้ เมืองตากช่างงามแสนงามระแหง ชื่อลือ ดินแดนนักรบเรียงไกร กราบพ่อตากสิน พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ สถิตอยู่ในดวงใจ เป็นไทยมาถึงทุกวัน เดินเที่ยวชมขึ้นใหญ่โส ภี ลงแพแม่เป็นสุขี งามน้ำเกินคำจะนา
ใส่แว่นกันนะ
เป็นเดือน12กระทงสายสวยกลางแสงจันทร์ ในคืนนี้เป็นสุขสันต์
ไปบอกมิกเซอร์ให้แล้วค่ะ เสียงเบาไป
ดวงใจ ลอยไป ลำน้ำ สะพานทางนั้นคือสิ่ง เชื่อมใจสามัคคี ประวัติเมืองระแหง เนิ่นนานมานับพันปี ใต้ร่มพระบารมี องค์ศรีมหาบูชา โอ้ เมืองตากเมืองแดนในฝัน ที่เราสู่สวยงามตระการ คำทานสวรรค์ให้มา ล แก่งชมไพร ป่าไม้สายพา เมืองมนต์มัดใจถึงครา ได้มาเมือง แผ่นดินทอง
ใกล้ไปป่ะเดี๋ยวถอยไปนะถอยเอาไปหน่อยแล้วกัน
ฝากดวงใจ ลอยไปข้ามลา สะพานแขวนนั้นคือสิ่ง เชื่อมใจสามัคคี ประวัติเมืองระแหงเนิ่นนานมาไทย ใต้ร่มพระบารมี องค์ศรีมหา บูชา โอ้ เมืองตากเมืองแดนในฝัน ที่เราสู่สวยงามตระการ ผ่านสวรรค์ให้มา ดังแก่ง
บอกมิกเซอร์แล้วค่ะ
ป่าไม้สายพา เมืองมนต์มัดใจถึงครา
แต่หน้าเวทีธรรมดานะคะ
ได้มา เมือง แผ่นดินทอง